ครับ สวัสดีครับนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมก็จะพามานะครับ อ่ามามาดูนะครับ พามาทำระบบนะครับ ดึงข้อมูลนะครับ ดึงข้อมูลจากเว็บนะครับ กรมอุตุนิยมวิทยานะครับ เข้า LINE นะครับผม อ่าเราจะมาดึงข้อมูลพยากรณ์อากาศนะครับ แจ้งเตือนเข้า LINE กันนะครับ อันนี้เป็นมินิโปรเจกต์นะครับอ่าเล็กๆนะครับ สนุกสนุกนะครับ แล้วก็แล้วก็มีประโยชน์มากนะครับในการ อ่า เรียกดูพยากรณ์อากาศนะครับ โดยเราสามารถตั้งนะครับ ตั้ง trigger นะครับในการดึงข้อมูลพยากรณ์อากาศนะครับ เข้า LINE นะครับ ทุกเช้านะครับ ก่อนออกไปทำงานนะครับ หรือทุกเวลาที่เราต้องการได้นะครับผม ผมมาดูข้อมูลเหล่านี้นะแล้วนะครับว่าอ่ะข้อมูลเหล่าไหนนะครับ ที่เราควรดึงนะครับ ผมก็มาดูนะครับ อ่าผมมาสะดุดนะครับ ข้อมูลตรงนี้ครับอ่าข้อมูลที่เป็นรูปภาพนะครับ ที่เป็นอินโฟกราฟิกนะครับ ที่เว็บไซต์เนี่ยครับ ที เอ็ม ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับ ได้ทำไว้นะครับ หรือเว็บไซต์ของกรมอุตุนิยมวิทยาได้ทำไว้ นะครับ ข้อมูลเหล่านี้ครับจะเป็นอินโฟกราฟิกที่ดูสวยงามนะครับ แล้วก็แล้วก็ คาดหมายลักษณะอากาศภายใน เจ็ด วันข้างหน้าหรือ หนึ่ง สัปดาห์นะครับ แสดงว่าข้อมูลเนี่ยใน หนึ่ง สัปดาห์เนี่ยเขาจะเปลี่ยนทีหนึ่ง นะครับ ข้อมูลเหล่านี้เวลาดึงปุ๊บนะครับ เจ็ด วันเนาะก็จะใช้ได้ หนึ่ง สัปดาห์นะครับ แสดงว่า หนึ่ง สัปดาห์เราดึงแค่ แค่วันที่อ่ะตอนตอนนี้ครับมันจะเป็นวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบสาม ใช่ไหมครับ ต่อไปเราก็มีหน้าที่ดึง อ่าวันที่เท่าไหร่ครับ ยี่สิบสี่ นะครับ ถูกไหมครับอ่ายี่สิบสี่นะครับอ่า ยี่สิบสี่ ตรงกับวันไหนแป๊บนึงนะครับอ่าผมขออนุญาตเปิดดูใน ตรงนี้ละกันปฏิทิน ยี่สิบสี่ คือวันจันทร์นะครับ แสดงว่าทุกวันอาทิตย์นะทุกวันอาทิตย์นะครับ เขาต้องอัปเดตข้อมูลตรงนี้แหละนะครับ แล้วก็ วันจันทร์นะครับ เขาอาจจะนำข้อมูลเหล่านี้นะครับ มาอัปเดตที่เว็บไซต์อีกที แล้วก็ อาจจะตั้ง trigger นะครับ ดึงข้อมูลนะครับ รูปภาพนะครับ ทุกวันจันทร์ก็ได้นะครับเอออันนี้คือเทคนิคนะครับผม เห็นไหมครับ สังเกตว่า ข้อมูลนะครับจะดึงอาจจะอยู่ระหว่าง สิบแปดถึงยี่สิบสี่ นะครับ ประมาณนี้นะครับ อ่า ก็ประมาณนี้นะครับ ตอนไอเนี้ยครับมันจะเป็นสไลด์นะครับ มันจะมี index เห็นไหมครับอ่าสองแสดงว่าตรงเนี้ยมี สิบเอ็ด สไลด์นะครับ สไลด์ที่หนึ่งนะครับ จาก สิบเอ็ด สไลด์นะครับอ่าผมจะดึงข้อมูลตรงไหนดี ผมก็มาดูนะครับว่าข้อมูลไหนน่าดึงนะครับ อ่ามาดูก่อนนะครับว่าข้อมูลไหนน่าดึงนะครับ อ่าตรงนี้นะครับก็เป็นกรุงเทพมหานครและปริมณฑลถ้าใครอยู่กรุงเทพและปริมณฑลนะครับนี่หมายเลขเก้านะครับเนี่ยนะครับ ถ้าใครอยู่ภาคกลางหมายเลขสิบครับ อ่า ตะวันออกสิบเอ็ดนะครับของผมตะวันออกเฉียงเหนือเอ้ยใช่ตะวันออกอ่าภาคอีสานนะครับอ่า อ่าภาคตะวันออกเฉียงเหนือไม่มีนะครับอ่าเดี๋ยวผม อืม ภาคตะวันออกเฉียงเหนือไม่มีอย่างนั้นผมเอาดึงตรงนี้แล้วกันอ่าหมายเลขหนึ่งนะครับผมผมจะดึงข้อมูลเหล่านี้หมายเลขหนึ่งแจ้งเตือนเข้า LINE นะครับผมมา เริ่มกันเลยเนาะเริ่มตั้งแต่ศูนย์เลยนะครับอ่าโอเคนะครับก่อนอื่นเลยนะครับเราเปิด Google Sheet ขึ้นมานะครับผมจากนั้นนะครับเลือกเมนู Extension นะครับแล้วก็ไปที่ App Script ครับ เดี๋ยวผมจะมีโค้ดให้นะครับวันนี้จะมีโค้ดแจกให้เลยนะครับเอาไว้ใช้งานนะครับผม ก่อนอื่นเลยนะครับเพื่อนๆนะครับจะต้องลบข้อมูลนะครับที่ไม่จำเป็นออกนะครับ ลบออกเลยเนาะโค้ดตัวนี้ โค้ดตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ให้นะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ให้เนาะ นะครับเอาโค้ดไปเลยนะครับ จากนั้นเพื่อนๆก็ก๊อปโค้ดที่ผมให้ไปนะครับมาวางไว้ตรงนี้ นะครับ เรียบร้อยเนาะ ตรงนี้ครับเราจะดึงข้อมูลมาจากเว็บไซต์ตรงนี้นะครับเว็บไซต์ ที เอ็ม ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับ ตรงนี้คือ Token นะครับเพื่อนเพื่อนเพื่อนนะครับจะต้องเปลี่ยนตรงนี้นะ ห้อง Token นะครับตรงนี้นะครับเพื่อเพื่อนๆต้องไปออก Token ก่อนนะครับจะได้รหัส Token มานะครับแล้วก็เอารหัส Token นะครับมาใส่ตรงนี้นะครับผม ตรงนี้เนาะ นะครับ อ่ะโอเค จากนั้นนะครับ ตรงนี้ครับที่ผมบอกว่าเลขหนึ่งนะครับถึงสิบเอ็ดคืออะไรก็คือตรงนี้ครับมันจะเป็น index นะครับ index ที่หนึ่ง index ที่สอง index ที่สามนะครับแต่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือผมไม่มีนะ ถ้าใครอยู่กรุงเทพนะครับก็ดึงใส่ลำดับที่เก้าไปหรือ ให้มาเลือกลำดับที่หนึ่งก็ได้ นะครับลำดับที่หนึ่งมันก็น่าจะเพียงพออยู่แล้วนะครับตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับรูปนี้สวยมากนะครับรูปสวยมากนะครับ ผมจะเลือกลำดับที่หนึ่งแล้วกันนะครับผม อ่าโอเค นะครับ ตรงนี้นะผมก็ไปที่ App Script ครับใส่ลำดับที่หนึ่งนะครับ จากนั้นเพื่อนๆมีหน้าที่เพิ่มไลบรารีนะครับเนาะรหัสไลบรารีเดี๋ยวผมส่งให้นะครับก็คือไลบรารีแรกนะครับก็คืออ่า Cheerio นะครับ นะครับตรงนี้นะครับก็คลิกที่ไลบรารีตรงนี้นะครับกดบวกครับอ่าคลิกที่ปุ่มบวกนะ อ่าใส่รหัสสคริปต์เข้าไปนะครับกด lookup ครับ อ่าเลือกเวอร์ชันสี่เนาะเวอร์ชันสูงสุดนะครับอืม อ่า Cheerio ก็จะมาแล้วนะครับ อ่า ไลบรารีที่สองนะครับ ไลบรารีที่สองคือตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมส่งให้นะ นะครับ อ่า ใส่เข้าไปนะครับ กด Look up ครับ ตรงนี้นะครับ เลือกเวอร์ชันที่หนึ่งนะ กด add ครับ อ่า ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับผม อ่า ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ เพื่อนๆนะครับ อย่าลืมใส่ Token ของเพื่อนๆก่อนนะ นะครับ แล้วก็กด อ่า จากนั้นกด save ครับ อ่ะ มาดูกันผลลัพธ์เนาะ เรามาดูกันเนาะ ให้เพื่อนๆกด run ครับ อืม อ่า มัน มันจะตรวจสอบสิทธิ์ก่อนครั้งแรกนะครับ จะตรวจสอบครั้งเดียวนะครับ ตรวจสอบสิทธิ์นะครับ permission นะ อ่า ใส่ Gmail นะครับ ของเราไปนะครับ กด Advanced นะครับ อ่า ถ้าเกิดใครเป็นภาษาไทยก็ขั้นสูงนะครับ อ่า go to Untitled Project นะครับ Unsave กด allow อนุญาตมันนะครับ อ่า ลองดูนะครับ อ่า ตอนนี้ระบบนะครับ ได้ทำงานอยู่แล้วนะครับ ได้ทำงานแล้ว อ่ะ complete เห็นไหมครับ complete แสดงว่าระบบทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาดูกันนะครับ ไปดูที่ LINE นะครับ ไปเปิดที่ LINE นะครับ อ่า ผม อ่า เห็นไหมครับ ออกมาแล้วครับ เห็นไหมครับ อันนี้คือภาพที่หนึ่งนะครับ ภาพที่หนึ่งจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ นี่ภาพที่หนึ่งนะครับ อ่ะ ตรงกันไหม ไปดูนะครับ ที่เว็บไซต์กรมอุตุครับ เห็นไหมครับ ตรงนะครับ ถ้าผมอยากเปลี่ยนเป็นภาพที่สองล่ะ เอาภาพที่ตรงนี้ดีกว่า เอาภาพที่ อ่ะ กรุงเทพและปริมณฑลภาพที่เก้านะครับ ผมเปลี่ยนตรงไหนเอ่ย ผมมาเปลี่ยนตรงนี้ครับ จากเลขหนึ่งนะครับ เลขเก้าครับ เซฟครับ กดรันครับ ลองดูนะครับ อ่า เริ่มต้นครับ สตาร์ท เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ระบบรันเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นก็ไปดูที่อะไรครับ LINE นะครับ ว่าภาพที่เก้ามาไหมนะครับ เราไปดูกัน เห็นไหมครับ มานะครับ อ่า เห็นไหมครับ กรุงเทพและปริมณฑลนะครับ ง่ายๆนะครับ การดึงข้อมูลนะครับ จากเว็บกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ แจ้งเตือนเข้า Line Notify นะครับ ถ้าเพื่อนๆดูคลิปนี้แล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะ อย่าลืมกดไลค์และคอมเมนต์ให้ผมด้วยนะครับ บอก อ่า คอมเมนต์อะไรให้ผมหน่อยก็ได้ว่า อ่า ทำได้แล้วนะครับ ทำเสร็จแล้ว ทำได้แล้ว ประมาณนี้ให้ผม อ่า มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ วันนี้ก็ อ่า มีเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ มาแจกเพื่อนๆ วันนี้ก็ขออนุญาตไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ